สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพิริยาวันเนอร์ค่ะ คือวันนี้มาคุยด้วยนะคะ คือหลายๆคนสงสัยว่าทำไมพิริยาวันเนอร์ถึงผอม ถึงตัวเล็ก ถึงเหมือนวงแบ็คพิงอะไรเงี้ย ขุ่นเหมือนวงแบ็คพิงทั้งๆที่ก็ไม่ได้กินยาลดความอ้วนหรือยาลดน้ำหนัก คือ จะใช้วิธีการนอนหลับอะค่ะนะคะ เพื่อทำให้น้ำหนักลดลงอะค่ะ คือวันหนึ่งอะพิริยาจะกินกาแฟวันละ2แก้ว ก็คือวันละ2ซองอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อเพียว เนสกาแฟ หรือว่า มอคโคน่าอะไรเงี้ยนะคะ เบอร์ดี้อะไรเงี้ยก็กินสี่ยี่ห้อเนี้ยค่ะวันละซองสองซองนะคะ ช่วงนี้คือจิตตาสมัยก่อนไปออกกำลังกายคือไปทำงานดินดงดามันก็ต้องออกกำลังกายแล้วนะคะ แต่สาเหตุที่ลาออกจากโรงงานดินดงดา คือ เราเล่นบาคาร่าได้เงินมาเป็นหลักล้านประมาณล้านหรือ2ล้านนะคะ แล้วก็เสียด้วยมีเสียด้วยนะคะแต่เสียไป 30,000 40,000 บาทประมาณนี้ค่ะนะคะ เราใช้เวลาในการเล่นประมาณ4ปีถึง5ปีอะค่ะนะคะ ก็ปัจจุบันก็เล่นอยู่ในเว็บที่ไม่อยากเปิดเผยหรือว่าไม่อยากใครบอกใครอะไรเงี้ยนะคะ แต่ชอบเข้าไปเล่นในเว็บเซ็กซี่หรือไม่ก็เอเเกมจะเล่นอยู่2เว็บเนี้ยค่ะนะคะ คือ เราก็จะขอพ่อฟงว่าเราจะเอาเงินไปทำอะไรบอกพ่อฟงไปอย่างเงี้ยพ่อฟงก็จะบางทีก็จะอย่างเงี้ยเสียก็จะเสีย40 บาทมั่ง100อะไรเงี้ยเสียเล็กๆน้อยๆเหลือ200ค่ะ ไม่เคยเสียเป็นพันเป็นหมื่นนะคะเพราะว่าเราเงินไม่ถึงส่วนเงินที่ได้มาจากการเล่นการพนันเราก็จะไปซื้อของที่เราอยากได้ของกินของใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ เพชรทองพลอยอะค่ะนะคะ คือพิริยา เป็นเกี่ยวกับเรื่องชอบสะสมของอัญมณีไม่ว่าจะเป็น diamond gold หรือไม่ก็จะเป็นพลอยแท้ตามธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะไม่ชอบของปลอมหรือไม่ชอบของโคลนนิ่งอะค่ะส่วนที่ถามว่าเราเอามาจากไหนล่ะเราไปซื้อมาจากที่ไหนเราสั่งมาจาก Lazada หรือ Shopee จากต่างประเทศค่ะไม่ได้ของในไทยนะคะ ของจากต่างประเทศค่ะนะคะของจากต่างประเทศโดยตรงก็คือประเทศ จีนเกาหลีไต้หวันหรือไม่ก็อเมริกาค่ะนะคะ คือ พี่พิริยาทำไมผิวขาวอ่ะคือเพนกินวิตามินซีอะค่ะพี่อลิซาบอกให้เพนกินวิตามินซีและอย่างหนึ่งเพนก็เป็นแวมไพร์เพนยอมรับนะคะว่าเพนไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะ เพนสามารถยกน้ำถังละ20โลคนเดียวไหว เพนสามารถยกพาเลทหนัก35โลคนเดียวไหวทั้งที่เพนก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กเอวแค่21 22เซนนะคะ ค่ะเลท35 โลเพนยกคนเดียวไหวนะคะเพนยกขึ้นนะเพนยกขึ้นแล้วก็เอามาเรียงต่อให้ยายหลังตอนนี้เพนยังทำอยู่น้องดาอยู่ ตอนนี้รู้สึกว่าในห้องเพนอ่ะมีข้าวของเครื่องใช้เต็มเลย นะคะ คือสิ่งที่เพนอยากมีอยากได้อ่ะฝันตั้งแต่เด็กอ่ะเพนซื้อมาหมดแล้ว เพนก็เรื่องกินอ่ะ คือพี่อลิซาเขาชอบเพนหุ่นเหมือนวงแบ็คพิงค์เขาชอบน้องลิซ่าแบ็คพิงค์อะค่ะกับน้องเจนนี่แบ็คพิงค์จีซูกับโรเซ่เขาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถามพี่อลิซาดูแล้ว ก็งานเพนก็หุ่นเหมือนวงแบ็คพิงค์ละล้าน <laughs> ก็พี่อลิซาชอบนะคะ เพนเอว20 28 นิ้ว เพนใช้วิธีในการนอนหลับอะในการลดน้ำหนักตัวเองนะคะ เพน ไม่ได้ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่อะค่ะนะคะ แต่เพนน่าจะอาบน้ำวันละ3วันละ4รอบอะค่ะนะคะ <laughs> เคล็ดลับความสวยของเพนค่ะ ถ้าอยากขาวต้องทาวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมค่ะสวัสดีค่ะ